โย่ 1 มิถุนายน 2013 ไม่ใช่มิถุนาดิ นี่คือ HQ รายงานความเสียหายมาให้หน่อย ที่นี่มันเละไปหมดแล้ว อาวุธชีวภาพอยู่ทุกที่ไปเลย เละจริงว่ะทุกคน เละจัด
She wasn't joking about raising hell.
เธอไม่ได้ล้อเล่นเลยนะ เรื่องที่จะเอานรกขึ้นมาเล่นเนี่ย นรกจริงว่ะข้างบน ฮะ เกิดอะไรขึ้นด้านหน้า อ๋อ ระเบิด เลออนกับเฮเลนามา
Leon.
ลีออน
Leon! It's...
ลีออน นี่อะไรเนี่ย เอ ด้า
Thought she was dead.
คิดว่าตายไปแล้วซะอีก ฮ่าฮ่าอย่าไปตายหรอกเจ๊ถึก เจ๊ตายยากจ้ะ
Shit! There's too many of them!
I'm beginning to feel like the personal bodyguard, Mr.
ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มจะ กลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับมิสเตอร์เคนเนดีแล้วนะ
Kennedy.
<laughs>
Leon! That way!
ไม่ต้องห่วงยิงให้ ไปเลย โอเค
You're on your own now, you two.
ก็ขึ้นอยู่กับพวกนายแล้วนะ ตอนนี้
Huh. It's getting a little crowded up here.
มีอะไรอยู่ข้างบน
Somebody ought to tell them their boss has retired.
ด้วย น่าจะเป็นหัวหน้าของพวกนี้ปะ เอด้าขับฮอดีกว่าลีออนเยอะ เอามาไงเนี่ย หืม มาไงเนี่ยเราเนี่ย บึ้ม โบ้ง มีฮอมาอีกสองลำวะ
You really didn't want me getting to this tower, did you, KX? That's a nice model. Wouldn't mind one of those for myself.
ต้องหลบมั้งละ ฮอกูจะแตก ไม่มึงกับกูวะอะเลือดฮอต่างมีแค่เนี้ย เป็นกูซะงั้นคือ หมอบ โอเค โดนไปดี
All style, no substance. Typical. I've wasted enough time here.
ฉัน เสียเวลามามากเกินพอละ
Better get to the tower.
ไปที่ตึกดีกว่า หอคอย ตึก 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 อุ้ย ตัดมาฉากนี้เลยเหรอ มาช่วย สองคู่หูนี่
Back for more?
ถอยไปนะโว้ย อรุณสวัสดิ์หนุ่ม
I know what you did.
ๆฉันรู้แกทำอะไรไปบ้าง เอด้า
You disobeyed me.
แกต้องชดใช้ฉัน
Took
แกเอา
Wesker's son away!
ไอ้ลูกเวสเกอร์หนีไป ไม่ใช่เลย กูยังไม่รู้เรื่องเลย
Use that bastard's blood
แกมันสารชั่วจริงๆ
to make
ชั่วเข้าเส้นเลือด
the virus stronger.
ฉันจะสร้างไวรัสให้มันแข็งแกร่งกว่านี้สักหน่อย
That's what you get for trusting Ada Wong.
และนี่ คือสิ่งที่แกได้รับ ถ้าเกิดแกเชื่อไอด้าหว่องอีกนะ What's up บักเทพเลย โอ้บอย ช่วยด้วยเลย กระทืบมันเลย
That's it? Show's over?
ไม่เหมาะที่จะอยู่ใกล้ พวกทหารมาช่วยแล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Get in.
ขึ้นมา
Glad to see you're safe. Speed up!
I'm going as fast as I can!
มันเร็วสุดได้แค่นี้โว้ย
Scallywag of a woman. Tragic.
มิสไซล์ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว เต็มเต็มไปดิ ใช้ให้หมดเลยดีกว่า
Here it comes. Get ready.
มันกำลังมา เตรียมพร้อมนะ
Looks like you.
รอดดากว่ะ อ่ะเฮีย โอ้ต้องเสียพี่ทหารและฉากนี้
I think we pissed them off.
Stay focused. We can take him.
ได้ร่างอีกแล้ว ว้ย เท่จัดเท่ไปเฮ้ยอะไรคาบทำไมคาบทำไม อยู่ไฮ ว้าวโว้ย ทำอะไรทำอะไรมาอ้าปากลงไปซะ มันถึกจังวะ อย่าเข้ามาใกล้กู โอ้กว่าจะตาย
Can't stay out of trouble, can you, Leon?
อยู่ให้มัน ห่างจากปัญหาหน่อยไม่ได้หรือไงฮะลีออน
And always one step behind.
ฉันต้องมาช่วยตลอดเนี่ย <laughs> เจอกันด้านบนนะจ๊ะ
You and Carla have left a lot of misery for your descendants.
แกกับ คาร่าสร้างปัญหาไว้ซะ ใหญ่เลยนะ
I'm gonna make sure it all ends.
ฉันต้อง make sure ให้ได้ก่อนว่าฉันจะจัดการได้
Maybe I can at least buy these people some time.
ไอ้นี่คนนี่ว่ะ
We've all seen enough senseless death for one day.
เราต้องช่วย เขา สัก ทางหนึ่ง นานๆทีเจอคนรอดไม่เสียเปล่าแน่ครับ ไป อ๋อตรงนู้นก็คน เฮ้ยพี่จะโดนกินพี่จะโดนกินพี่จะโดนกิน ไม่ได้ ซอมบี้ถือไดนาไมต์ไอ้เหี้ย อ้าวอ้าว สายล่อฟ้า
I hope they've got insurance. I'd like to do more, I really would.
อย่าโดนกินนะครับพี่
But carrying everyone out isn't an option.
เดี๋ยวนะ เจอซอมบี้อ้วนด้วย
Excuse me, I'm trying to land here.
เดี๋ยว ซอมบี้ใส่ก็ หมดยัง เราก็นึกว่าคนไปไหนพี่ โอ้โห rocket launcher พร้อมกับรอยจูบ
Now, time to clean up the last of Simmons' mess.
แค่นี้ ไป อย่าเข้า มาเผด็จศึกซิมมอนดีกว่า
Okay, last item on the list.
วิหือไม่เสียวล่วงไง
Eliminate all traces of the theft of my identity.
วะ โอ้อยากใช้อะ ต้องทิ้งซะงั้น เป็นขั้นแรกแล้วเนี่ยที่ทิ้งยา ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อบักสองคนนั้น เก่งดีนี่
Leon, ever the survivor.
ลีออน รอดได้เสมอเลยนะ
Oh well.
โอเค
No rest for the weary.
ไม่มีเวลาจะต้องมาพักแล้วล่ะ มา อะไรมา ทำไมลิฟต์ระเบิด
Perfect.
เจ๋งโป๊ะ โอ้ย ไงจ๊ะ
Back for more? You really are a glutton for punishment.
ถามจริง เฮ้ย โห อะไรวะ เกือบ ฮ่าคิดถึงกันละสิ เข้าใจแล้วว่าคิดถึง หนักเกินไปละ เอ้ย ใครโคบอ่ะ อ๋อแม่งกูต้องยื้อเวลาให้พวกนั้นขึ้นไปเหรอ อะไร โอ้โหโมโห ไปละ เจอกัน ปีเตอร์พาร์เกอร์จะชัดกู
You're disgusting. Let's get this straight.
อ่ะเอาตาย
I'm not your little doll thing. In fact, the only thing I have in common is hatred for you.
กูยัง เย้ย
I appreciate the gesture. I can handle this one alone, Leon.
ช่วยที มันทำไมล่ะฮะ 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 อืม มันทำไมล่ะฮะ อืมอืมอืม ยุ่งยุ่ง เอ้ย ล่วงอีกละตายละ เจอกัน
Ada, if you can hear me, shoot him now!
ฮะ
He's off to kill the competition.
ได้เสมอถ้าน้องต้องการ ลงไปซะ โอ้ยมันย้ายเป้าหมายเออ
Ada! Helena, cover me!
เออน่ะกันได้ที
Leon!
Ada, can you hear me?
เอด้าได้ยินผมไหม
Don't let it end like this.
อย่ามาจบอย่างนี้สิ ออกจากเธอไปซะลีออน แกไม่ใช่ผู้ชายที่เธอต้องการหรอก มากับฉันนี่ที่รัก เราอยู่ด้วยกัน ตลอดไป
Not if I can help it.
ไม่ใช่เว้ย
Come on, wake up.
ตื่นได้แล้ว
If you're really Ada, I know you can pull through this.
เอด้า
We both can.
ผมรู้จักคุณจริงๆคุณทำได้เราทั้งคู่ทำได้ กันกระสุนให้กู สุภาพบุรุษจริงๆ แต่รู้อะไรไหม
I was just resting my eyes.
ฉันแค่พักสายตาแค่นั้นเอง
I shouldn't sleep on the job.
นี่ไม่ใช่เวลาต้องมาหลับนะเว้ย
In case you haven't noticed, Simmons doesn't take rejection well.
โบง
Is there some backstory I should know here?
Nothing worthwhile.
อุ๊ยไม่พ้นเฉย จัดการลีออนยิงเลย ยิงเองก็ได้มา อืม นี่แหละ บรรจุ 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 นอนบรรจุด้วยเท่จัด โอ้อะไรวะล้มไม่ทัน เสียดาย อุ๊ย อ่ะ ลีออน อย่าทำอะไรลีออน เอา
Leon!
ลีออน
Do you want to live?
ทำอะไรมึงทำอะไร
I'll pass.
ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
Can't always get what you want, Simmons.
ทำบ้าอะไรอืม
Let's call this closure. You really should have moved on, Simmons.
ล่วงไปซะ ฮ่าฮ่า ส่งข้อความบอกรักเธอไป
So cute.
น่ารักจริงๆคุณกำลังจะมึนอยู่ใช่ไหมล่ะลีออน
You're really confused by all this, aren't you, Leon? It's kind of fun to watch.
สนุกดีนะที่ได้เห็นอย่างนั้นน่ะ รับข้อความ เอด้า มาที่ไหนวะเนี่ย หลังจากนี้คือตัวเราเองละ จบปัญหาทุกสิ่ง กันดีกว่า
So, this is where Carla did her experiments, huh?
และ นี่คือที่ ที่คาร่าใช้ทดลองสินะ
Another failure. Bring me another subject.
ล้มเหลวอีกแล้ว เริ่มเอาตัวอย่างมาได้เลย
Why do you think we had this lab built here in the first place?
ทำไมถึง คิดว่าเรามี แลบอันนี้เป็นที่แรก ล่ะ
Just go outside. There's thousands of subjects to choose from.
แค่ออกไปข้างนอก เรามีให้เลือกเป็นพันตัวอย่าง
Tell Simmons that we're busy.
ไปบอกซิมอนว่าเรากำลังยุ่งกันอยู่
I'm on the verge of solving this.
ในการแก้ไขปัญหานี้
Are you refusing my orders?
นี่กำลังขัดคำสั่งฉันอยู่งั้นเหรอ
You're the one who chose me as a test subject,
นี่แกคงจะอยากเป็นตัวเลือกในการ เอามาทดลองตัวต่อไปสินะ
aren't you?
ไม่
No, it was Simmons.
ไม่ มันเป็น เพราะซิมอน
He forced me to. Please,
เขากำลังจ้องผม
don't do this!
อย่าทำแบบนี้เลย เขากำลังจับผิดผม
Believe it or not, I said the exact same thing.
จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ฉันก็จะพูดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
Finally done it.
ในที่สุดก็เสร็จละ
This will be my greatest work yet.
นี่ จะเป็นงานทดลองของฉันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉากสุดท้ายหลอนใช่ปะตายกี่ล้านดวงไม่รู้จับจ้องอยู่ ตายดิ นั่นคงเป็นตัวทดลองปะอือฮึตัวอะไรปะเอได้อีกแล้วเหรอ
We're beyond sympathy at this point.
เรามาไกลเกินกว่าที่จะเห็นใจใครได้แล้ว
We're beyond humanity.
เรามาไกลเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาแล้ว ฟังไม่ให้หมด ทิ้งโทรศัพท์ด้วย แล้วใครมันโทรมา อ๋อ โทรศัพท์ปกติ
A job, huh?
มีงานอะไรไง
Sure. My schedule just cleared.
ได้ ตารางงานว่างพอดี ฮ่าฮ่าโคตรเท่ โอเคครับ จบสักทีมันจะมีไอเครดิตไหมนะ ผมก็ไม่รู้เราก็มาดูกันถ้าเกิดว่ามันมีนะ โอเค ไม่มี โอ้โห ดูตั้งนานไม่มี แย่จัง <laughs> โอเคครับทุกคนครับสำหรับ Resident Evil 6 ใน part สุดท้ายของ Nada Ada ก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็เป็นการปิดซีรีส์ Resident Evil 6 โอ้โห แคสมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ ดูก่อน เล่นตั้งแต่ 2 มีนา วันที่ผมจบคือ 29 กรกฎาคมแต่ก็ถ้าจะปล่อยคลิปจบ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ปล่อยตอนไหนนะ น่าจะอีก 2-3 อาทิตย์ ก็คือเดือนถัดจากเดือนกรกฎาคมโอเคครับ งั้นก็บ๊ายบายฮะอ่ะ เอ็นเครดิตนี่ มีนี่ว่า ตัวอะไรวะ เฮ้ย เจค เจคจำได้
I believe we had a deal.
ฉันหวังว่าเราจะมีข้อแลกเปลี่ยนกันนะ
Are you going to keep your promise?
นี่ยังจะทำตามที่สัญญาอยู่หรือเปล่า มันแน่นอนอยู่แล้วไอ้หนู เยอะจังวะ
Fair is fair, kid.
ของมางานเดินโว้ย โอเค เจอเจคโชว์เทพไป โอเคครับ บ๊ายบายฮะ